สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น Pop It นะคะ เข้ากล้องสิคะ <laughs> น้องเราไม่ได้เข้ากล้อง <laughs> มามามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย มาอยู่ใกล้ๆหน่อย นี่เป็น Pop It รูปอะไรเนี่ย
ลูกคนนี่
รูปโพนี่นะคะ เดี๋ยวเรามากดให้ดูนะคะ มันดังแบบดังมาก ไม่รู้ของจริงของปลอม เดี๋ยวเรามากดให้ดูนะ ให้นับเวลากันด้วยนะว่าเราได้เท่าไหร่1 2 3ไป
ต้องไปกดด้านล่างเดี๋ยวจะดังกว่า
มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้เราทำรูปกระต่ายนะคะ แบบนี้นะอ่ะน้องทำให้ดูหน่อยแบบนี้นะ แบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้ว เราเอาสองนะคะ แล้วให้เราจิ้มไปสองนิ้วปั๊บ
เป็นสาม
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ก็หนึ่ง
ปั๊บแบบนี้นะ
สาม
ปั๊บปั๊บปั๊บ
สี่
ปั๊บ
เป็นสี่
ปั๊บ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 มันจะทำให้ดูเร็วขึ้นค่ะอ่ะให้ทุกคนเม้นมานะคะว่า
นะคะ ลูกแก้ว
จะอันนี้เป็นลูกแก้วนะคะ ให้ทุกคน
ลูกแก้วมีกี่อันนะ
ให้ทุกคนเม้นมานะ
แก้วมีนี่ลูกแก้ว
เป็นเยอะมากอะค่ะเป็น
15 ลูก
ให้ทุกคนเม้นมานะคะว่าอยากได้กี่ครั้งนะคะ เราจะได้ทำให้นะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่ะน้องอยากได้เลขอะไรคะ
อยากได้เลข2
เฮ้ยเอาเลขเยอะๆนะคะ แต่ขอทุกคนว่าให้เอาเลขเยอะๆนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ได้ค่ะ อ่ะเอาเลขอะไร
เอาเลข10
ฮะ
เอาเลข10
เลข10นะน้องเราขอเลข10เราไปทำกันเลย ได้รูนี้นะคะ นี่รูนี้4 5
1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11 12 13 14
เอา 11
15 16 17 18อุ๊ยลืมไปว่าน้อง เราเล่นฟินไปหน่อย
ไม่
ของพี่เอวาอยู่ไหนนะ เนี่ย <laughs> ลืม อันนี้มันก็จะเป็น
ลงที่บ้าน
อันนี้มันเป็นซิลิโคนนะคะ เนี่ยเป็นซิลิโคนแบบคือนุ่มมาก
ยูนิคอร์น
เป็นยูนิคอร์นแล้วก็เป็นซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนแบบนี้เราสามารถเอาไปทำน้ำแข็งได้แต่บอกเลยนะคะว่าต้องเอาเป็นน้ำเปล่าปกตินะคะถ้า
ซิลิโคนที่ไหน
ทำเป็น ถ้าทำเป็นน้ำเย็นถ้าทำเป็นน้ำเย็น
ต้องหาย ก็จะกิน
มันก็จะทำให้ Pop It ของเรา ละลายค่ะเพราะละลายได้ไงเพราะว่า เราเอาไปแช่ฟรีซใช่ไหมคะแล้วเกิดการละลายเพราะว่ามันเป็นซิลิโคนค่ะ เพราะว่ามันอดทนไม่ได้เลยทำให้ ละลายนะคะเตือนแล้วนะ อ่ะทุกคนอยากได้เลขอะไรบ้างนะมิ้นมานะคะเพราะว่าเรา เตรียมพร้อมแล้ว <laughs> น้องอยากได้เลขอะไรคะ
20
20น้องอยากได้เลข20นะคะเราไปทำให้น้องกันเลย ไป20นะ20นะคะเราได้รูนี้ รูจาก อันเมื่อกี้ก็จะเป็นรูนี้นะ อันนี้รูนี้แล้วค่ะ <laughs> มันซับซ้อนกันมาก <laughs> เราไปทำให้น้องกันเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
7 8
18 19 20น้องเราได้นะคะ
9
น้องเราคือเก่งมาก <laughs> ทำอะไรได้ไปหมด <laughs> ได้หมดเลย <laughs> นี่คือ Pop It ไปสั่งนะเราก็สั่งมาจาก Lazada เมื่อกี้นะคะ นี่ Lazada นะ Lazada Shopee ได้เลยค่ะ
ใช่
มีขายอยู่นะคะถ้ายังไม่ซื้อ เดี๋ยวมัน จะหมดนะคะ ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยค่ะถ้าอยากได้ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะคะอันนี้นะคะ
ไป เราก็หมดถ้าเราอยากได้รูปอะไรก็หมดหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จบ
ยังไม่จบนะคะ
<laughs>
ลืม เรามาเจอกันคลิปนี้นะคะนี่คือ Pop It เราใครอยากได้เลขอะไร นี่บ้านของเรานะคะแล้วอันนี้ นี่
โทรแล้ว
ทุกคนค่ะ ทุกคนดูให้เราหน่อยนะว่าทุกคนอยากได้เสื้อแบบเอ้ยหลอกเล่นค่ะ นี่เดี๋ยวเรามานับกันว่าเรามีอันนี้ ลูกแก้วกี่อันกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนับกันเลย
ไปกันเลย
เรานับกันก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มี14อันเลย เรารู้ว่าน่าจะเป็น15นะคะแต่มันไม่ใช่ค่ะมันเป็นแค่14แต่14ทุกคนคิดว่าเยอะหรือน้อยคะ
เยอะ
ถามคน นี่คือเยอะมาก นี่
<laughs> ลูกหมี
ไปดูช่องเราได้นะคะเราอยากให้ครบ10,000อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายเย้
ทำไมไม่กดติดตามให้หนูด้วย